สวัสดีจ้า พวกเฮาแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด มื้อนี้เฮา
สิมาเฮ็ดเมนู อ่อมไก่สามัคคี
สามัคคีสูตรแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด จะมาแนะนำวัตถุดิบนะคะ อันอันนี้อ่ะน่องไก่เด้อจ้า เครื่องในไก่
อันนี้ก็สองเกลือเด้อจ้า
สองเกลือเด้อค่ะบ่บ่ใส่
ค่ะ
ข่า
ออมเฮาบ่ใส่ด้วยค่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นผักชีลาว อันนี้หัวละพาเด้อจ้า
หอมห่วย
ขาดไม่ได้เด้อจ้า แม่ค่ะ น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะ
ๆและขนอซุปก้อนค่ะซุปก้อนนะคะ
ก็เด้อจ้าบัดนี้
แมนจ้า ว้าย
เอาบังล่มใบต่อขั้นตอนแรกใส่ขนอสุปก่อนก่อนเด้อจ้า
มาว่า สิไปใส่
ต่อไปสองเก๋อมีบักพริกตะไคร้ซอยดับข้าวไก่จ้า
ต่อไปแบบฟินฟิน
ระหว่างที่รอน้ำเดือดเด้อจ้าเฮามาเต้นก่อนก้า คง
มีแต่ผา ที่ต้องการฉัน กับจนเธอนั้นแลกให้มันลักจริงป่าใหม่หมดแล้วพอเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิงกระติงลิงติงลิงติงติงแต่และแต่แตว
น้ำเดือดแล้วจ้า
ใส่ไก่เลยจ้า
หลังจากใส่ไก่แล้วลอกไก่สุกจังหน่อยแล้วให้น้ำมันเดือดเฮาก็มาใส่ข้างในไก่เด้อจ้า
เมื่อยจักหน่อยก็เลยนั่ง
สูตรเด็ดของทางเฮา ใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมจ้า
หาอะไรเด้อจ้าที่เด็ดของเฮา น้ำปลาร้าตาแม่บุญล้ำค่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผักค่ะ
คนกินแซ่บคัก คนเฮ็ดมักหลาย ปลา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 ร้า ไม่เคยแซ่บหลายปานนี้ ปลาร้าฉันดีฉันเป็นบุญลิ้น อร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา
มาพากินออมไก่เย็นๆจ้า
แช่ตู้เย็นด้วยจ้า
ออมไก่สามัคคี สูตรแกงนางฟ้าต๊วดงัด
ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ